จบตำรวจยังเป็นพ่อค้าเลย ยิว ฟาดแทน เจนนี่ โดนจวกเป็นผู้ประกาศ จุด สามีหนุ่มหล่อยิวฉัตรมงคลฟาดแทนภรรยาเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังโดนคนจวกแรงมาสวมบทบาทเป็นผู้ประกาศข่าว งานนี้ฝ่ายยิวบอกเลยจบตำรวจยังเป็นพ่อค้าได้เลยทำเอาหลายคนปรบมือให้ในความป้องภรรยาและบอกว่าจริงทุกคนเป็นอะไรก็ได้แค่เรียนรู้ ถูกวิจารณ์หลากหลายแง่มุมทีเดียวสำหรับรายการข่าวดังที่เปลี่ยนพิธีกรใหม่ยกแผงและพาคนดังอาทิวิลลี่ แม็กอินทอช แพรรี่ไพรวัน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แอนจินดารัตน์ เชียร์ที่คำพร เป็นต้นมาร่วมอ่านข่าวในรายการโดยหลังจากที่สาวเจนนี่อ่านข่าวไปหลายคนก็มาชมในการอ่านข่าวของเธอ และบอกว่าแม่เก่งมากเชียร์นะเป็นต้นขณะที่มีหลายคนมองว่าสาวเจนนี่ทำได้ไม่โอเคและคนที่อ่านข่าวควรมีทักษะทำให้เกิดดราม่าเบาๆตามมาทันที ล่าสุดหนุ่มหล่อยิวฉัตรมงคลสมแก้วสามีของสาวเจนนี่ได้ไปรีโพสต์ข้อความจาก เฟซบุ๊ก หนึ่งมาที่มีการพูดว่าเราอยู่ในยุคที่ผู้ประกาศข่าว ไม่จำเป็นต้องมีพื้นความรู้ข่าวไม่ต้องพูดอักขระชัด ไม่ต้องเรียนจบสายข่าวไม่ต้องผ่านภาคสนามมาก่อน เพียงแค่เป็นดาราอินฟูคนดังก็เป็นได้ฉีกตำราคนข่าวเรียนและฝึกฝนทั้งหมดซึ่งหนุ่มยิวมาตอบข้อความนี้หลังจากรีโพสต์ว่าอ้าวพูดแบบนี้ก็แปลว่าดาราอินฟลูคนดัง ที่มีความสามารถมีศักยภาพจนได้รับโอกาสในการทำงานก็ผิดสิครับแบบนี้ไปฉีกตำราคนข่าวเฉยเลยก็เพราะคุณก็เป็นซะแบบนี้ไงชอบตั้งกระทู้ให้คนทะเลาะกัน แล้วมาบอกว่าอยากนำเสนอสิ่งดีๆสู่สังคมน่าสงสารคนเสพข่าวจังเลยนะครับไม่ยุ่งไม่พูดเรื่องคนอื่นก็ไม่ได้มีใครว่านะครับบางที ตามด้วยหนุ่มยิวรีโพสต์รูปสาวเจนนี่และเขียนข้อความว่าสู้ๆนะ ขอให้ตัวเองทำงานให้มีความสุขและประสบความสำเร็จกับทุกงานที่ทำนะครับ และรูปของตนเองสมัยเป็นตำรวจโดยหนุ่มยิวเขียนข้อความแซบๆว่ามือเอ็กกับกูต่างกันแค่เสื้อผ้าซึ่งก็มีคนมาไลค์และแสดงความคิดเห็นมอบกำลังใจและขอให้อย่าคิดมากมากมาย